สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับกับคุณครูมงคลชฎาแก้วเช่นเคยนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษากระดูกและข้อต่อนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษากระดูกและข้อต่อยังไงเพื่อจะนะครับไม่เกิดอันตรายและก็เพื่อเสริมสร้างนะครับกระดูกและข้อต่อนะครับให้มีความแข็งแรงและก็เจริญเติบโตนะครับให้เหมาะสมกับวัยนะครับ กระดูกและข้อต่อนะครับมีความสำคัญตามที่นักเรียนได้ทราบมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราจึงควรดูแลนะครับ รักษากระดูกและข้อต่อนะครับของเราอย่างถูกวิธีนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ 1นะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับในการออกกำลังกายแต่ละครั้งนะครับ เราควรใช้ระยะเวลาในการออกกำลังกายนะครับ ไม่น้อยกว่า 30 นาทีต่อครั้งนะครับ ซึ่งการที่เราออกกำลังกายแต่ละครั้งนั้นนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายน้อยเกินไปนะครับ ก็จะนะครับไม่เกิดนะครับผลนะครับ หรือไม่เกิดการพัฒนาของกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะครับในกีฬาที่เราชอบนะครับ หรือกิจกรรมที่เราชอบต่างๆนะครับ ก็จะนะครับทำให้เรานะครับมีความสุขนะครับ ในการเล่นกีฬาแต่ละครั้งนะครับ เราควรเลือกชนิดกีฬานะครับ เลือกชนิดกีฬานะครับ ให้เหมาะสมกับวัยนะครับของพวกเรานะครับ และก็จะทำให้เรานะครับมีความสุขในการออกกำลังกายนะครับ ในการเล่นนะครับ ต่อไป2นะครับไม่เล่นผาดโผนหรือเล่นรุนแรงนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ หรือได้รับบาดเจ็บจากการเล่นนะครับ โดยที่เรานะครับไม่รู้เท่าถึงการนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาดูรูปภาพแรกนะครับ ก็คือการเล่นนะครับ กีฬาที่มีความนะครับอันตรายหรือผาดโผนนะครับ อันนี้ถามว่าเราสามารถเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ต้องนะครับอยู่ในการควบคุมนะครับดูแลของผู้ใหญ่นะครับ หรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับชำนาญการเกี่ยวกับ การเล่นกีฬาชนิดนี้นะครับ เพราะ จะทำให้เรานะครับไม่ได้รับอันตรายจากการเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ2รูปภาพที่2นะครับก็คือเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับการเล่นเกมนะครับซึ่งเด็กปัจจุบันนี้นะครับติดเกมนะครับเรานะครับ อาจจะเลียนแบบพฤติกรรมนะครับของเกมนะครับซึ่งทำให้เกิดความก้าวร้าวนะครับพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับอันนี้ก็ฝากให้ผู้ปกครองดูแลเกี่ยวกับการเล่นของเด็กด้วยนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ ต่อไปรูปภาพที่3นะครับอันนี้คือกีฬานะครับ ที่ก่อให้เกิดอันตรายนะครับ หรือ มีความรุนแรงนะครับเกี่ยวกับการเล่นอันนี้คือกีฬาอะไรครับนักเรียนนะครับ ก็คือมวยปล้ำนะครับอันนี้อันตรายนะครับเพราะมวยปล้ำนะครับมันมีอุปกรณ์เสริมหลายๆอย่างนะครับที่ ก่อให้เกิดอันตรายนะครับถึงขั้นนะครับ กระดูกหักนะครับ หรืออันตรายกับ นะครับสุขภาพนะครับของพวกเราในการเล่นนะครับก็นี่ครับอุปกรณ์เสริมนะครับอันตรายมากนะครับ ถ้าจะเล่นหรือจะอะไรก็นะครับควรระมัดระวังแล้วก็อยู่ในการดูแลควบคุมของนะครับผู้ใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3นะครับกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับมีอะไรบ้างนะครับได้แก่นมนะครับนมจะมีประโยชน์นะครับช่วยนะครับเสริมสร้างกระดูกนะครับและข้อต่อนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับอันนี้นม นอกจากนมแล้วมีอะไรครับ รูปภาพนี้คืออะไรครับนักเรียนนะครับอันนี้คือถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองก็เป็นอาหารที่มีแคลเซียมสูงเหมือนกันนะครับช่วยเสริมสร้างกระดูกนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับต่อไปนะครับปลานะครับนี่ปลาตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็มีแคลเซียมสูงเหมือนกันนะครับช่วยเสริมสร้างนะครับให้กระดูกและข้อต่อนะครับมีความแข็งแรงนะครับและก็เจริญเติบโตสมวัยนะครับ ต่อไปนะครับ4นะครับกินผักใบเขียวนะครับเพื่อให้กระดูกนะครับแข็งแรงนะครับมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคะน้ากะหล่ำปลีนะครับบรอกโคลีนะครับผักกาดอื่นๆนะครับพวกนี้นะครับจะช่วยเสริมสร้างให้กระดูกนะครับมีความแข็งแรงนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะให้นักเรียนนะครับทำใบงาน 1.4 นะครับวิธีการดูแลรักษากระดูกและข้อต่อนะครับเป็น mind mapping นะครับให้นักเรียนทำนะครับแล้วก็ตกแต่งนะครับให้สวยงามนะครับ ครูมีนะครับตัวอย่างในการทำนะครับ ใบงานนะครับที่นะครับให้นักเรียนนะครับ สามารถดูและก็เป็นแบบอย่างหรือเป็นไอเดียในการออกแบบนะครับชิ้นงานนะครับให้มีความสวยงามและก็ ถูกต้องในการทำนะครับ นี่นะครับคือผลงานนะครับของนักเรียนนะครับก็คือเพื่อนนะครับ ในชั้นนะครับ เดียวกันกับพวกเรานะครับอันนี้ครูเอามาเป็นแบบอย่างนะครับให้เพื่อนดูนะครับจะได้มีรูปแบบนะครับในการทำหรือมีไอเดียในการทำในการนำเสนองานนะครับ นี่นะครับ เพื่อเราจะได้นะครับทำนะครับมีอีกครับอีก2ผลงานนะครับ นี่นะครับการทำงานนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ หลังจากนักเรียนดูนะครับผลงานของเพื่อนเสร็จแล้วนะครับเผื่อเป็นไอเดียนะครับหรือเป็นแนวทางในการที่เราจะทำงานนะครับให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับขีดเส้นใต้ด้วยนะครับถ้าเป็นการทำงานในสมุดนะครับแต่ถ้าเป็นการทำงานใน กระดาษนะครับ A4 นะครับที่เราปริ้นมานะครับอันนี้ก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับสำหรับ นะครับสัปดาห์นี้นะครับครูก็มีนะครับเรื่องนะครับแล้วก็งานที่จะให้เราทำนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ